สวัสดีครับก็กลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่อง BJ วันนี้ผมอยู่กับ skin ปืนสงกรานต์นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยใครไปเล่นน้ำก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในเกมดีกว่าว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะครับนี่เลยครับกิจกรรมปาร์ตี้สาดน้ำเหมาะกับช่วงเทศกาลช่วงนี้เลยส่วนระยะเวลาคือตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 24 เมษายนนะครับส่วนของกระบอกน้ำเพื่อนๆก็สามารถไปเก็บได้ใน map ช่องเขานะครับหรือทำภารกิจบุกให้สำเร็จ แล้วก็มาสาดน้ำได้ตรงนี้เลยนะครับก็เลือกเพื่อนที่เราต้องการที่จะสาดน้ำนะครับอันนี้ผมก็เลือกคุณมุนบิดไปนะแล้วก็กดสาดน้ำใส่เลยนะครับกดยืนยันแล้วเราก็จะได้ของรางวัลมาเลยนะครับส่วนทางกิจกรรมเขาก็จะมีเหรียญมาให้แลกของรางวัลต่างๆ มากมายเลยนะคะเพื่อนๆชอบอันไหนก็ไปแลกกันนะแล้วก็อย่าลืมมารับกระบอกน้ำฟรีอีก 3 อันตรงภารกิจปาร์ตี้ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะคะว่าเราจะไปฉีดน้ำปิ้วๆใส่ใครได้บ้างใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกนะครับนี่เลยแล้วขอแนะนำ ZGoldTH รับบริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเซฟ4ช่องหรือ 6 ช่องก็สามารถไปจัดกันได้เลยใช้เพียงเลข UID เท่านั้นนะครับถูกปลอดภัยบริการไวต้อง ZGoldTH เท่านั้นนะครับลิงก์เติมอยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะ ตอนแรกเดี๋ยวเราก็มาลองเอาน้อง MPX เล่นที่ช่องเขากันก่อนนะครับ เอ้ยไม่ตาย เรียบร้อยหนึ่งครับ เพื่อนเขามา สองคนเลย เอาซ้ายก่อน โอเค เฮ้ย เรียบร้อย หมดตีแล้วครับผม ตรงนี้น่าจะมีตี้หนึ่งเดี๋ยวเรารอเล่นเลย แล้วบอทอย่างเยอะ
Dare challenge me?
อ่ะเหอะขอลอง แล้วมาหาแต่ผม ดูมัน เขาไม่ออกมาเล่นกับผมด้วยนะ เขาได้ยินผมยิงบอทนะแต่เขาไม่ออกมาเล่นกับผม <laughs> เรารอตรงนี้แหละครับอย่างไงเขาก็ต้องเดินมาเช็คเรา เอ๊ะอ๋อยัง เงียบจ้า เฮ้ย มาละ เริ่มหนึ่งเพื่อนเขามา มันกำก็ใส่มันกำก็ใส่ เรียบร้อยอีกหนึ่ง หมดตี้ค่ะ โอ้โหเย้ เขาเท่ reset ตัวแล้วค่อยเก็บของกันครับเรา ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้แบบช่องเขาคนเล่นน้อยมาก เลยผมแบบคิดไปเองคนเดียว <laughs> ตั้งแต่อัปเดตซีซั่นใหม่มาก็ มี lag ๆแล้วก็โหลดห้องช้าอยู่เหมือนกันนะ ทุกคนแบบเจอเหมือนผมไหมอะ ขนาดผมเล่น iPad Pro M2 นั้นอะ ออกกัน 600,000 กว่า รอบนี้เรา ลองเอามาเล่นในคลังแสงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เกลือจ้า มีคนวิ่งลงมาครับ หนึ่งโอ้ เพื่อนเขาอยู่ทางอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดักยิงมุมนี้กันนะ สวย สวยครับ ได้เลย เขาหนีว่ะ แล้วเราตามสุด เรียบร้อย เรามันเอาสุดไงทุกคน รีบเล่นรีบออกนะครับเรา มา ต่อกัน แบบมุมบางมุมเนี่ยเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ สามารถดูเอาแล้วก็ดูจากคลิปผมมาแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะคือผมจะมีด้วยนะทุกคน เรียบร้อย เพื่อนๆสามารถดูแล้วก็เอาไปเล่นได้นะครับ ทุกมุมที่ผมเล่นเนี่ยใช้ได้หมดเลย บางทีผมอาจจะไม่ได้พูดหรืออาจจะมีผมอีกตัวนึง สวยโอ๊ย โอ๊ย สะกิดดีจังอะ เอ้า โอเค โอ้โห เซฟหลังมีคนค่ะ อุ๊ย แล้วเราตาม สวย มีบอทตุยเนี่ยแปลว่ามีคนอยู่ใต้ดินนะครับ ระวังค่อยๆเล่นแล้วก็ค่อยๆเช็คมุมนะ เนี่ยเอ๊ะปืนโพพี่ เอ๊ะ <laughs> เอาไปไหนแล้ว อ้า ออกพรมแดง ผมเกือบแตก เหลืออีกที่ข้างนอกนะ แต่ว่าผมว่าเขาน่าจะไม่เข้ามาแล้วแหละ คิดว่าเขาน่าจะอิ่มมากเลย ส่วนใครที่ยังไม่เล่นปาร์ตี้สาดน้ำอย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคนสะสมแล้วก็ไปแลกของรางวัลได้นะคะ เพราะว่ากิจกรรมปีหนึ่งมันก็มีครั้งหนึ่งอะเนาะ ของรางวัลสุดพิเศษเยอะแยะมากมายก็ ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไปด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อัปเดตซีซั่นใหม่มาเป็นยังไงบ้าง ยังเล่นกันอยู่ไหม อย่าเพิ่งเลิกเล่นนะทุกคน เดี๋ยวผมไม่มีคนให้ไปเล่นด้วย <laughs> สำหรับวันนี้เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบาย